ต้นไม้เยอะแยะ เอากระถางที่ไหนใส่ดี ซื้อก็ไม่ค่อยสวยถูกใจ งั้น เราไปทำกระถางใช้เองกันครับ วันนี้จะมาทำ โต๊ะ สำหรับทำกระถางที่แบบหมุนๆนะ ผมก็มีวงล้อเก่า กับมีโต๊ะเก่าอยู่ ถ้าใครไม่มีก็เชื่อมเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมแบบนี้ง่ายๆ ก็จะใช้เหล็กคานตัวนี้ เจาะรู แล้วก็เอาเหล็กเพลา ยัดขึ้นมา เหล็กเพลายัดขึ้นมาใส่บูทไว้ แล้วก็ล้อใส่เข้าไป ปึ๊บ เดี๋ยวเราเชื่อมตรงนี้ให้มันแน่น นี่ปึ๊บ เดี๋ยวก็เอาแผ่นกระเบื้อง เจาะรูแล้วก็มาวางอีกทีหนึ่ง ตามเป็นแป้นสำหรับ รูดกระถาง ก็ได้ถ้ากระเบื้องเราใหญ่60เซนก็ทำได้ประมาณ60เซน แต่ผมจะทำเล็กๆ40เซน40เซนไว้ใส่ พวกต้นไม้ผม โอเคเดี๋ยวเราไปเชื่อมฐานกัน ตอนนี้แป้นสำหรับทำกระถางของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวการทำแบบ ทำกระถางจะลงอีกคลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปสำหรับทำแท่น แบบเราก็ใส่เข้าไปปึ๊บ ขึ้นทรายเสร็จก็ขึ้นปูน ใช้แบบรูด แบบนี้เราออกตามใจความชอบของเราได้อันนี้ผมจะทำลายแบบ ธรรมดาไว้ก่อนโค้งนิดโค้งหน่อย เพื่อความสวยงาม ขนาดนี้ก็จะได้ปากกระถาง40 เซน ความลึกอยู่ที่ 15 เซน ผมต้องการ ถ้าเป็นทรงบอนไซก็จะเตี้ยหน่อยประมาณ 10 เซน แต่นี่ผมต้องการดินใส่ดินเยอะ ปลูกต้นไม้ทั่วไปเนาะ ก็ต้องให้มันจุดินได้เยอะหน่อยสารอาหารเยอะๆหลักๆเลยผมก็จะไว้ใส่ต้นเคลของผมที่ปลูกไว้ เป็นผักเคล โอเค เดี๋ยวคลิปจะทำเกี่ยวกับ การทำแบบ